บัดนี้ครั้งที่ ห้าสิบแปด ตรงกับวันที่ หก มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้าวิชดาโตไพบูลย์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจริยบูชาแต่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจีนดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย จงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายนี้ของข้าพเจ้าด้วยเถิด ขออานุภาพ คุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ผู้เป็น เทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปด้วยเถิด บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัจฉทเทวตาสมังมุริคาจาสุนันตุสังฆโมคลังสเกกาเมจรุเปสีกจาริจันทวิเขวิมาเนตีเประเขจคาเม ตาลุวานาเคหะเคหาวตุมิหิเขเตกุมาจายันตุเทวาทาราวิสันเนยักขันทาภาคันทะนาคาติรันตาสันกียังมุนิสัน วัจนังสาธุโวเมสุนันตุธรรมะสวนกโลยัมพันตันตาธรรมะสวนกโลยัมพันตันตาธรรมะสวนกโลยัมพันตาบทสวดนามกสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจนะโสทิเมโหนตุสัพพทาบทสวดมหากมิโกนาโถติอาทิกาคาถานมหากมิโกนาโถอัตยะสัพพะปริปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตนังเอเตนะสัจวัชนะมโหนตุสัพพุปัทวามหากมิโกนาโถติตายะสัพพะปรินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตนังเอเตนะสัจวัชนะมโหนตุสัพพุปัทวามหากมิโกนาโถสุขายะสัพพะปรินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมโพมุตตนังเอเตนะสัจวัชนะมโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกติละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุ สัตเคนะรันทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาหเตหิทัสสะหิโลกธาตุเทวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติภัควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาทโขจตุนังสุทาวาสการิกานังเทวนังเอตะทะโหสีอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกติละวัตถุ วัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุรันเทรันทิงปั ปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพพเหวะรันเตหิทัสสะโลกธาตุเท วตาเยกุเยนะสันติปติตาโหติพัฒนังทัศนายาภิกขุสังคัญจายัมนุนะมยามปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังมิกิตวาพระโตสันคิ สันติเกปันเจ ปันเจกะคาถาภาเสยยามติอาตาโขตาเทวตาเสยยาถาตินะมะภาลปปุริโสสัมมิชิตังวาปะหังปะสักเสยยะปะสติยังหาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตาลาหิตาภะคะวันโตปุระโตปตุอหังสุ อาตโขตาเทวตาพวันตัง อาอภิกวาเทตวาเอกมันตังทาง อันคังสุเอกมันตังทีทาโขเอกาเทวตาพนโตสันติมังคาถาภาสิมหา สัมมโยปวานัสมิงเทวากายคามาคตาอาคตาหะอิมังธรรมสมยังทักติตายา วะอปาราธิจังคำติอาตโขอปาราเทวตาพนโตสันติมังคาถาภาสิตาระภิกขเวสมาทะกังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสาราธิวะเหตานิคะเหตยาอิทิยานิรักขันติปฏิตาติ อะ อัตโขอปาราเทวตาภควันโตสันติสันติเกอิมังคาถาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปาขีรังอินทาขีรังโอหัตจะมะเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปาราเทวตาปนโตสันติมังคาถา อาภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตานะเสคเตมิสันปริยาภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวากายาปริปูเรสันติอาตโขอปะระภควาภิกขุมันเตสีเยกุเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุเทวตาสันติปติตาโหติปัต ตถาคตนังทัศนียภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวอเหสุมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุเสยยาถาติไมหังเอตราหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนมัทธานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยยาถาติไมหังเอตราหิอจิขิสามิภิกขเวเทวากยานังนามามิกิตยีสามิภิกขเวเทวากยานังนามามิเจติสามิภิกขเวเทวากยานังนามามิตังสุนาถาสาธุกานามาสิกโรตภาสิสามิเอวัน เอวัมพันเตติ เตภิกขุภคันโตปัญจันโสภิกขวาเอตัสโวสัสสิโลกมนุกัสสนังยะถากุมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขพลังปหิตัสสานามาหิตาภูสุสิหารวะอัสสินาโอมังสาธมิโนโอตตมาสาว สุทธาวิปัสสันนมนาวิราพิญโยปัญจสตาตตวาวเนกปิตตวเนตโตมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาทิกโว เตจะอาคปมุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปตุลาหูยานังอมนุสานามัททัสนังอเปเกสตามัทธคุงถหัสสังอาทารันสติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสามัทธสุงอเปเกนันตะ มัทธขุงทีสาสับบาบุตดาอาสูงตัจจะสัพพะอภิยายาวกิตนาจตุมาตโตอามันตยีสัทธาสัพเคสารเนระเตเทวากายพิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยโวหังกิตายีสามิคีลาหิอนุปุรโสสัตตาสะ หัตขา หัสสาวายะขากุมมากปิตะวัตตเวอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามูภิกุนางสมันติงวนัง ชะสหัสสาเขมวตายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามูภิกุนางสมันติงวนังสาตาคีราติสหัสสายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามูภิกุนางสมันติงวนังอิเจเตโสละสัสหัสถายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามูภิกุนางสมันติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามูภิกุนางสมันติงวนังกุมิโยราชาหะหิโกเวปุสสะนิเวสเยงพินโยนางสตาสะ หัสสังยะขานางปยีรูปัสสติกุมิโยราชาหะหิโกโสปะคะสมันติงวานางปุริมันททีสังราชาทัตโลหปัสสาสติรพนังอติปติมหาราชายสติโสพุตติ ตัสสะภะคะโวอิทนมนามหาพลายที่มันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามุกูนางสมันติงวานางทักษิณันจทีสังราชาวิรูโทตัปปสาสติกุมภานังอติปติมหาราชายสัตติโสพุตาติตัสสะภะคะโวอิทนมนามหาพลายที่มันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามุภิกูนางสมันติงวานางปัญ ชีมันจัทีสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานาติปติมหาราชายสติโสปุตตติตัสสะภะคะโวอิทนามนามหาพลายที่มันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามุภิกุนางสมันติงวานาง อุตรันจะทีสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอติปติมหาราชายสติโสปุตตาติตัสสะภะคะโวอิทนามนามหาพลายที่มันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกามุภิกุนางสมันติงวานาง โปลีจมาทีสังทรัตโททักษิณวิรูทโกปัจฉิมนวิรูปักโขกุเวโลนตรังทีสังจโตเตมหาราชาสมันตาจตุโลทีสารารัตลมนาอังคังสุวเนกปิตระวัตเรเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิสาสถามายาคูเคนเวเกนถูวิทูตะวิทูโตสหจันทะโนกามเสโถจากกินนุมัทุนิมัทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตมาจริงจิตตเสโนจักขพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสีโขเจวะติมพลูสุยวัชสาเอเตจันเขจราชานุขโพสะ หาราชุพีโมธรรมนามิกาโมภิกุนางสมันติวานางอาถาคูนาลสานาคาเวสาราสหตพกากามะรัตตะ รัสสะตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยมุทนาทัตตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอวันโนมหานาโคโส ปาคัสสมันติงวรังเยราคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปักสีวิสุทธจักขุเวสายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังพยายันตทานาคา ราชานามัสสิภูมันตโตเขมามะกาสิพุทโธสันหายิวาจาหิปวะหายันตานาคาสุปนาสารนามะกังสุพุทธังชิตังวชิรัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตทิมันโตยัสสติโนกาลกัญชาอภิสมาทา อสุราธานเวคัสสาเวปจิตติสุจิติจนาราโทนมุจิสหัสตัญจะตปริปนังสัพเพเวโรจนามกาสันเนยจรังพะพะลิงเสนางราหุพัทธ มุปาขมงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมติงวนัง อาโป จะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตขาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเปตกะลุกายิกาอาคูเทวายัสสติโนทัสเสเตตถากายาสัพเพนานะปัญโยอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนาวิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวรุจใจวาสาลีจะอัสมาจตุยามาจันทสุปนิสาเทวายัตนามาปุปุรคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยามาปุปุรคิตานาคตลิปุรคิตวาอาคุ อาคูมันทวาลาหากาวสุนาวาสโรเสโสก สักกุปาคาปุริทโกทัสเสเตทัสกายาสเพนานัตโตหิโอจิปันโตชิปันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนาวิกามุภิกุนังสมันติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาลามคิสิขาลิวะอธิกาจโรชาจะอุมาภูภาสิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจาเนจกาสุเนยรุจอาคูอาคูอาคูวาสเวนิชิเนทัสเสเตทัสกายาสเพนานัตโตหิโอจิปันโตชิปันโตวันวันโตยาสัตติโมธนังวิกามุภิกุนังสมันติงวานังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาคีกปทุติอาคูอาคูมโนปทุติอาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละคา มหาปะละคาอาคูเทวายัสสติโนทัสเสเตตถากายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยัสสติโมธรรมนาวิกามุวิกุนังสมันติวานังสุกาลุมหาลุนาอาคูเวคณาสาสหาโอทาตะเกปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสมัตตหารักขชามิสกาจยัสสติโนทนยาคาปชุนโนโยทิสาภวิวัสติทัสเสเตตถากายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตวันนิ ชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโมทนามกามุภิกุนังสมติวานังเขมิจาตุริยายามากันทกาจยัสสติโนกัมพิวารามัสเสโสโชตินาอาสวานิมาลติอาคูหาถาคูปารณิเมตตาทัสเสเตทัสกายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตชุมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทมนังวิกามุภิกุนังสมันติงวานัง ฉันเสเตเทวานิกายาสเพนานัตโตโยนามันวะเยนะอากันจุนเยจะ จันเถจันทิสาสหปวุฒชาติมัคคิรังโอตตินานาทังทัง ทักเคโมคตาลังนาถังจันถังวะอสิตาสิตังสุภามาปรมันตปุโตอิทิมโตสหัสตังนกุวโรติโสจะโสปะคะสมันติงวนางสหัสพามโลกานังมหาพามทิทัติอุปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสติโสทัสเสระอิสราคูปัญเจกัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาขาปาริปาปริวาติโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวอภามะเกมาลเสนาภิกามิปัตถาการหาสามัติยังอิถากันหาถาพัทธาถาราเควพัทุนโมตะสมันตาปริวาเรธรรมโมจิมุจิงโกจิงนางอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาเปสยิงปาลนาตละมหัจจทลังกตวาเพระวะยะถาพหุสโกเมโถชนะยันโตสวิชุตุโกตโทโสปัจจุทาวันติตังกุโสอัสยังวเสตัจจธรรมังอภิยายาวกิตาจตุมาตโตมตยีสัทธาสาวเกสารเนระมาลเสนาภิกามิเตวิชานาภิกขโวเตจากัปมุงสุตวาพุทธศาสนังวิจาราเคปะกามุงเนตังโลมิอิทยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายัสสติโนโมทันติสหพุเตหิสาวเกเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตนะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพามาจินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตุงคังคาจัทมะชยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธินสีอนัตถินาทีชยชยขคนละตนละนิสัยนิสัยใส่เสนาลัย เมรุราชนะพรชีชัยชยคัมภีระโสภีนาเคธานาคีปีศาจภูตกาลีชัยชยทุนิมิตาโลคีชัยชยสิงคีสุทธา นะคุขชาชัยชยวรุณคุขสัตตาชัยชยจัมปาทินาคกุลกันถกชัยชยคันละคนนตุลงนะ สุกะละพุทธงสีหะ พยัญขะทีปาชยชยวรุณคุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุนะสุธีนรดีชัยชยสุขาสุขาชีวีชัยชยธรณีตะเลสทา สุชยาชยชยธรณีสติงสัทธาชยชยมังคลาดัญญาภวันเคชัยชยวรุณยเขชัยชยรักขเสสุระพุทธเตชยชยพัมเนขนนาชยชยาชาธิราสัจชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอหันตาปเจกพุทธสาวังชยชย มเหสุโลหาโลหาลินเทวาชยยะมามาสุรโขชยชยนาโควิรุธโกวิรูปักโขจันทิมาลวิอินโทจะเวตเตโยจักกุเวโรวรุโนปิจะอัตถิวายโยจะปาหูโหกุมาโลทัตตรัตโกอัทธรสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโม ลาโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเตนะจะชัยเตเชนะชัยโสถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลังชโยปุพุทธสิริมโตยามาปาติมโตปารัทโยปารัทโยอุโพสยามโทมัตโถปโมทิตาชัยตถาพามะคณามเหติโนชโยปิพุทธสิริมโตยามา มาลสะจะปาปิมโตปราทโยโพสยมทุมัตเถปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปุพุทธสิริปโตยามาปาปิมโตปราทโยอุโพสยมมัตเถปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสิริมโตยามาปาปิมโตปราทโยอุโพสยมทุมัตเถปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสิริมโตยามาปาปิมโตปราทโยอุโพสยมทุมัตเถปโมทิตาชัยยตนานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธสิริมโตยามาปาปิมปราทิโยปะ ปาปิมัตโตปราทโยอุโพสยมทุมัตเถปมิตาชยตาขาสภามะคณามเหสิโนเชนโตโพธิยามูเลสกยานังนันติตวันเอวังตวังวิชโยหิชยชยันสุชยมังคะเลปราธิปลังเกสีเตภริโมคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังขัปปโตปโมตติสุมังขตังสุมังกลังสุภาพาตังสุมุตตังสุขโนสุโมโตจัตุพามจาริสุปทักษิณังกายกามังวาจากามังปทักษิณังปทักษิณมโนกมังปฏิติเตปทักษิณาปทักษิณานิกตวานรวันตเตปทักษิเนเตอัฏฐบนันลันทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาหนทาสหประเพหิยาติพิสุนันตุโทนโตเยเทวะอัตินขาเนอธิคตาธิกายุกาสถาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอาหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมิยังภควาสาวัตถิวิหารติเชตวานเนอนากะบินติกัสสะอาราเมตะละโคภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัททันเตติเตภิกขุพันโตปัญจันโสสิงเอตทะโวจะอิอุปาทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังทีตาวาสาธาตุธรรมตานังธรรมนิยมตาทเปสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิธรรมเมตเตอภิพุจิตวาเมตตวาชิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิราชติพุทธตริกุณิอโรติสพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมตตาธรรมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติยังตถาคตาอภิสัมพุชติอธิเมตติอภิพุชิตวาเมตตวาชิคติเทติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติพุ วิพัชติอุตนีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมตตาธรรมานิยมตาสัพเพธรรมานัตตาติตังขหกโตภิสัมพุชติอัตมิอภิจเมตติอภิพุจิตวาเมตตวาอชิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติพิวาจติอุนีกโรติสัพเพธรรมานัตตาติตโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภวันโตภาติตังอธิปันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตนคาถาอติตานาวาคเมยะนัปปกิกังเคคณาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยไม่ควรพึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติมปหินันตังอัปปตัญจนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมมันตาตาตัตถาวิปัสสติอสังวิรังอสังกุปันตังวิทะทานะอะมะนุคาลูขเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเยวะกิจจามาตัปปังโกอัญญา มรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาโนหิสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตตมตินติตังตังเวภัทเทกระโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังฆเวทปัจจนะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยาปริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยนัมเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนจิตตสังเวรายากายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนคัตปาจังวิญญาชุนทนอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจานอนทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคลังอีวะประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันดร์ถังหาประโยชน์ไม่ได้นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทวยาธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปเชนิโนจันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตวะเตสังวูป สโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรินติตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตายอยู่มรินสุจามรินตะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวะมรินสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอตาสังขโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเปหิพะเตหิกตังบุญญาโนอนุโมทันตุสุนันตุโพโตเยเทวะอัต สมิงฐาเนทิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาจสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัญญายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ นักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติยะอิติภควา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมมาเทนะภวันตุปูทิตาโสถิงกโรจวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจพิกโวทรามิกถานปตาอุปตกาคามันสเสตานิคมาจิอิสราสัพพนภูตาตุกิตาปันตุเตชะลาปุริเยปิเจสัมปวังสังเดชตาตาอุทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปกิจจเตสเพปิตุกกลนตุสังขยังทัตุติรังสตังธรรมโมธรรมัตตราจบุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควาถายะจิตายะจามเหรคตุสัพธรรมโมสัพเพปิธรรมะจารุณวุฒิงสามปาปุเนยะธรรมเมอริยปเวทิเตพัฒนาโหนตุสัพเพปิปาลโนพุทธาสาสเนสัมมาปาเลปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิงภาวายะตัสสนังสามีสังเดตุเมตเนงมาตาปิตาจารัชังนิจังละกตุปุตตะกังเอวังธรรเมรัชาโนปชังละกตุสัพพทา เทวตาอุจยานคาถาทุขาปตาจนีทุขาปยาปตาจนีพยาโสกปตาจนีโสกาโหนตุสัพเพปิปาลโนเอตาวตาจัมเหสัมปตังมุญเยสัมปทังสัพเพเทวโนโมทันตุสัพพสัมปติยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลาลกันตุสัพพะภาวนาพิตาโหนตุขาจตุเทวตากตาสุมังคลาคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละกันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนาโสธีโหนตุนิรันตรังสัพพ โหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเชนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเจนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเจนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเจนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอรหันตนันเจเจนะละขันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปราปตาปเจกยังพลังอาหันตนันเจเจนะละขันพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน นณีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำพระสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญส่วนนี้จงประสาทประสิทธิพรน้อมส่งอานุภาพแห่งไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิบอวเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพ อันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ